ใส่ละกำไรอยู่ใส่กำไรอยู่ใส่
กูสิเอา
เอาตอนต่อไป
ก็ให้แต่ 2,000 2,000 ขาดทุนกูบ่ขายขายแม่แยกไปเลยสิเอามาไว้ซั่นตัว
เสี่ยวเอายากอย่าเอาลำได้กันเสี่ยวกันว่ามันเสี่ยวกัน
งัวเนื้อกันหลายอยู่พี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งงัวเลี้ยงก่อน เอา โอ้ โอ้ตัวนี้พ่อเบิ่งอยู่เว้ย
ถามเขาบอกว่า
ส่วนมากเป็นงัวแม่เลยพี่น้อง งัวแม่งัวโค้งงัวแม่งัวโค้งงัวโค้งก็ยัง ตัวมียังเหรอเว้ย เออตัวนี้พ่อเบิ่งอยู่เว้ยแม่ลูกลูกแม่ไล่ไปไหนเลย
15,000
เบิ่งจะหลงงัวตัวละ15,000แม่ลูกลูกแม่เดี๋ยวนะเอาตัวนี้ก่อน กล้อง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 จับกล้องก่อน เอา เออก็พอมีแม่ลูกให้เบิ่งงามๆอยู่ที่พี่น้อง15,000ทีมงานราศีสไลด์เฮา
ขายลูกมาแล้วเหลือแม่มัน
นี่ลูกมันขายไปไดรถไถไปได ลูกมันขาย6,000ที่เหลือก็เป็นราคาแม่แม่มัน9,000ดี แม่มันโค้งเนาะ นี่ซ้ำนี่พี่น้องครับ เขาซื้องวหน่อยเนาะหมีเนาะตัวน้อยๆ5-6,000พี่น้องตัวน้อยๆ ตัวนี้ก็พ่อเอาไปเลี้ยงอยู่นี่ เอาเพิ่นขายไปแล้วพี่น้องครับ มาบ่ล่ะทีมงานเฮา
เป็นในรถโน่น
ตายบ่ใส่ลงไปใส่มันมาหลายบ่มื้อนี้ อย่ามาหลายมันเจ็บคิงเนาะ
เออมีแต่ลุก
บ่แล้วมันแก่ไปแก่มาเนี่ยงัวมันซ้ำเป็นไข่นอนตากไข่อยู่ขายบ่ได้ นี่ตัวน้อยๆขายบ่ได้พี่น้องนี่มันขายอะไรไปจังซี่นี่ คู่นี่ มันขายอะไรไปนะบักตาย
ฮะ
มันขายอะไรไปไหน ตัวสองอีขาวนี่
โอ้ยเขาให้5-6,000 สองตัว
ตัวละ5-6,000เนาะ
เขาให้5-6,000
คู่นี่
เออ
เอา ถึงตัวละ3,000ก็บ่ถึงสุเนาะ เอา มาถ่ายงัวงามดีกว่าเว้ย
12,500
ไปนั่งดีๆลูกดากไปดิ
12,500
ขี่เตรียมเจือ มื้อนี้เป็นวันหยุดผมเด้อพี่น้องวันหยุดผมแต่ว่าผมก็มาเฮ็ดงานอยู่ สิไปเบิ่งเขาบ้านสิไปเบิ่งหน้าน้ำท่วมหน้า <laughs> อยู่บ้านหนองไทร <laughs> จักว่าน้ำมาจากไหนทั้งหมุนท่วมเพราะว่าท่วมขาวฝ้าอยู่ว่า ได้มาได้พอตัวนี้
12,500
เศร้า12,500 บาทแม่สาวเม็ดประมาณเม็ด20ไปปลายกว่าก็บ่ถึง30หรอก แม่สาวงัวประมาณ7 เดือนกว่าเนาะ7 เดือนกว่ามันเขาโป่งแล้วมันง่ายตัว เอาสาวหน่อยหมื่นเท่าไหร่ก็เอาไหมเบิ่ง
12,500
1250หมองราคาห้องอะไรพี่น้อง ราคาขายอาจสิลดลงมาหน่อยหนึงเนาะพอเนาะเบอร์มาโทรศัพท์
098
098
196
196
0531
0531เพิ่นมาจุ่มกันอยู่นี่หมดผู้หมองเพราะว่ามันเป็นโคกเลยพี่น้อง มันเป็นโคกน้องหน้าขึ้นนะ <laughs> ห่วยมันตกใจ
ฮู้เลยลุง
หูอยู่ตัวนี้12,500พอเอาไปเลี้ยงอยู่
กินหญ้านี่ครับ
ครับ
กินหญ้าเกี่ยงห้างเกี่ยงห้าง
<coughs> วันจันทร์ก็สิเป็นแนวนี้แหละครับมันก็สิ ส่วนมากเป็นงัวผู้ งัวตัวผู้ ตัวละประมาณ 6,000 7,000 กว่าๆโอ้แพง แม่ลูกบ่ไอ้เขียว
แม่น
ผมบ่ลงนะพี่น้องหูไทยสูงๆอยู่แล้วบางทีล่ะ งัวมัน
บ่ตัวนี้
เขาโทรบอกมื้อเช้าว่าไปเบิ่งหน้าตัวเด้อน้ำท่วมหมดแล้ว น้ำทุ่งไทยยังไงเขามาเมื่อคืนแหม
น้ำได้เกาะ
น้ำมันไหลมาจังได๋บ่ฮู้
หน้าใด
หน้าทงไส้ทุ่งจานเด้หน้าแม่อยู่หั่นนั่น
โอ้ โอ้
10กว่าแล้วผมไปวานเขาอาทิตย์ที่แล้วจักบ่งอกบ่งอกก็ท่วมมิดเลยว่าไปข่าวทะเลตัวนี้ห้วย แม่นอยู่บ่สิไปเบิ่งนี่ แต่ว่าเขามันโป่งแน่ล่ะแต่ว่าคันมันบ่ลดภายใน 2-3 มื้อนี่ตายเด้เขาน้อยเด้ แม่ลูกบ่ใส่อ้ายใส่
ขายแล้ว ขายลูกมาแล้วเหลือแต่แม่มัน
ทายปานใด แม่นเจ้าหลายปานใดเล่
แม่นตัวอยากได้10,000
อ่านเนื้อเนาะ อ่านเนื้อมีเท่านี้จะมาเท่านี้บ่
บ่นั่นพวกมัน กระปุกตัวแดงโอ้ยพุ่น
แม่อีขาวบ่
แม่นลูกขาวตัวแม่น
อันนี้แม่นลูกมันบ่นั่น
ตัวใด
ดูนมอยู่นั่น
แม่น
โคบหลายปานใด
10,500
10,500ตัวนี้ 10,000
ตัวนี้10,000
ละ
นั่นลูกมันขายแล้ว
อีแม่นี่ลูกขายไปแล้วโอ้กระวางเสร็จได้ไหมเอาเบอร์มาคันไหนเขียว เบอร์
082
082
262
212
262
082
262
262
2510
2510 อดทนรอนิดนึงพี่น้องครับเดี๋ยวคาเมนดานเปิดวันที่4มันอาจจะมีคนมาซื้ออยู่ดอกแต่ว่าตอนนี้มันบ่ทันเปิด ครับตัวนี้ 10,000 อีเล่ตัวนี้ 10,000 แม่ลูกตัวนั้น 10,100 แม่นบ่ เอาประมาณนี้ จักนาทีแล้ววะเอา2คลิปพ่อมื้อนี้ครับ <coughs> ได้ละงัว จะมาหาแน่เนาะ จักบาทตัวนี้
แม่มัน16,000
แม่ลูก 16,000 เนาะ
มาแล้วแต่แม่มันได้มันบ่แม่นแม่มันลูกกัน
โอ้
แม่มัน
อีนี่แม่ม่านเหรอพ่อเราอยู่บ้านเนี่ยบ้านพื้นที่หรือบ้านมึงแก่หือ บ้านปากเดือบ่
สำโรงถามเขา
โอ้ อยู่มาหาจำเราได้ เอาทีละเจฝน ลูกมันขายให้เจฝนไป ลูกขายให้เจฝนไป ขายเหรอ
กันเพิ่นซื้อ
แน่
9,500
นี่เห็นบ่เอาคนต่ออยู่ต่อ เจฝนเราต่ออยู่เอาต่อพี่น้องครับ เอาเบิ่งเอาเบิ่ง โอ้มีหอดน้ำผึ้งเว้ย
เท่าไรยาย 100เดียว
มีหอดน้ำผึ้ง
100เดียวสองอัน150ได้ไหม ได้ไหมสองอัน 150ได้ไหมยาย
น้ำผึ้งน้ำผึ้งน้ำผึ้ง ขายยายขาย
ได้ไหม
ห้วย ของแท้เด้ของแท้เด้
ขายยายงั้นไม่ได้ขายฝนจะตกแล้วนะยายนี่
เออเอา ขายรถได้ เบส น้ำผึ้ง
ยายใส่ถุงมาเลยสองอัน150 บาท
น้ำเพิงแท้น้ำเพิงแท้
ผึ้งเดือนห้า เอา
มือน้ำตาลแพงแล้วอ่ะ น้ำเพิงแท้แต่ว่า
ยาย แกะเชือกเลยนี่สองอัน 150
เอาเพิ่น นี่น้ำผึ้งอันละถุงคงอร่อย
แกะเชือกเลยยายนี่
ไปซอยซอยเล่าซอยเล่า อ้าวซอยซอยซอย ซอยผู้เฒ่า ครับบ่ได้ทายงัวกับทายบางน้ำผึ้งนี่แหละพี่น้องครับมันจังสิม่วน ทายงัวแล้วมันเครียด เอาซอยเล่าซอยเล่า ขวดละร้อยพ่อเอาอยู่ดอกพี่น้องเฮาบ่ได้ไปตีเผิงเอง นานี้มันพ่อเอาอยู่พอน้ำผึ้งนานี้มันสะอาดนะ มันดีเด้ของแท้ โอ้ยังคือขึ้นสูงเลย ทีมงานริมใส่เหรอ
สองอันนะ
ใส่ละตายงัวเลี้ยงใส่นี่ตรงโตบ่เฮ้ย ลายไปไหนตัวนี้
15,500ครับแม่ลูก
ตัวอันนั้นแม่นอยู่ตัวนั้นอันนี้ตัวในห่วง
อีนี่ 14,000ครับ แม่เดียว ตัวนี้ลูกแม่
ตัวนี้ 15,500เนาะแม่พวกบักใหญ่นึงพี่น้อง
15,500
ทีมงานริมใส่เนาะ15,500เนาะใส่ แม่ลูกลูกแม่ เอาลูกเอา แม่งย้อนแสงอีกต่างหากว่ะ ซื้อจังได๋เอาคือซื้อข้างมันคือเบ้าน้ำขวดล่ะ
มันมีหัวมันอยู่แล้ว เอาแต่นี่ก็พอแล้ว
โอ้ไปแกล้งเนาะ ทำมาให้จตุยาก็ได้
น้ำมีบ่หัวหน้า
15,500ตัวใหญ่เนี่ย15,000นะเฮ้ยเนาะ
14,000ครับ14,000
14,000
ตัวนี้แม่ลูก15,500
15,500นั่นพอตายแล้วซื้อแล้วเว้ยตัวนี้ลายไปนี่เฮ้ยของตัว
ตัวนี้25ครับ
ตัวนี้
25,000
25,500 25,500แม่ลูกลูกแม่25,500เอาอีนี่
แม่ลูกลูกแม่
เอิ้นหาลูกบ่พ่อลูกมันยางไปใส่ละเมื่อกี้ ตัวนี้หมื่น
มาแล้วคนมาแล้วคน
บูลูกมันได้15,500เนาะ
ครับแม่ลูก
แม่ลูก15,000เอาตายไปเบิ่งมันแล้วโทรศัพท์
093
093
399
399
8016
ตัวนี้14,000ครับ หัวตายเด้อครับมันมีเท่านี้ล่ะ นั่นพอเราได้น้ำผึ้งไปแล้ว
จับไปเบิ่ง
กลับเฮ้ยมันสิแล่นนี้เอ้ย
เปิด
เอาไปดองยาหูอยู่
บ่ฮู้ดอกเอาไปกินไปทั่วที่ทั่วแดน
เนาะ ส่วนมากผมซื้อไปผมเอาไปทาขนมปังเนี่ยพอแซ่บๆเนี่ย เอาบ่สิบอกไปที่เอาโยนลงน้ำเด้อ ถ้ามันบ่กระจายนะแสดงว่าแม่นถ้ามันแตกไปแล้วมันเป็นแปะแซ่ วิธีตรวจน้ำผึ้งง่ายเลยพี่น้องเอาหยดลงไปในขันน้ำ ถ้ามันแตกกระจายนี่แสดงว่ามันเป็นแปะแซ่ถ้ามันเป็นก้อนโคโลโคเลนะมันเป็นน้ำผึ้งแท้ โอ้ย
อันนี้ตามมันเยอะแบบนี้
เอา
ยางมันเลย
เอาล่มซะน้อนี่ผู้เฒ่านี่เอา
เอา
มาไสละยาย
ละ
บ้านใด ห้วย เจ้าคือย่างเก่งถึงย่างแบกมาได้มันขวดมันหน่อยๆเด้
ไปเลี้ยงจะได้คือออกลูกออก
ไปหา
หาหน้านี่มันอยู่ในป่าเฮ้ย
ไปหาได้จ้าไปหา
เพิ่น มันสิอยู่ในป่าเห็ดเพาะเด้อหลายแห่ง มาหมดคิวไปที่นี่ย่างไปที่พุ่นแล้วก็หมดแล้วก็สิ จักนาทีแล้ววะนี่วะ10 นาทีแล้วเว้ย มาประเทศนี้เบิ่งฟังอีกคลิปสุดท้ายแล้วประเทศนี้เอาอีกคลิปนึงก็สิ เดี๋ยวนะเบิ่งทางนี้ก่อนเด้อ ใส่ละงัว มาอู้แถวนี้งัวหลายเว้ยเฮ้ย ใช้ลูกมันอยู่ไส เอาแม่ลูกลูกแม่เด้อที่นี่พี่น้องลูกแม่เอา แม่ลูกลูกเมีย
ป๋าก็ใส่กับป๋า
แม่มีลูกมาแล้วสองตัวตัวที่สองคือตัวนี้ล่ะคิดว่าเนาะ เอา เปิดเท่าไหร่ครับ
27,500
ฮะ
27,500
275ห้องให้สูงๆไว้ให้ต่อลูกนี่ประมาณ6 เดือน7 เดือนได้อยู่เนาะ ได้บ่
นั่นละ
6-7 เดือน
แม่โค้ง
ครับนี่แม่เราแม่มีลูกมาสองตัวเด้อพี่น้องนี่ตัวนี้ตัวที่สองมันอยู่นี่เลย ลูกสูงเมตร 40อีหายทางขี้มูกใส่เฮาเว้ย <laughs> เอาเบอร์มาก่อนเร็วโทรศัพท์มาก่อน
063
063
520
520
6818
6818เอาตัวที่หนึ่ง ขึ้นยางนี้เพื่อเลย ลูกผัวเมื่อกี้ขึ้นยางให้เพื่อน
นี่นะ
ลูก
แมนแมนลูกมัน
มันยางไอ้พูดมันไปดมอยู่ตัวผู้หน่อยไล่ไปไหน
12,000
12,000จวบลั่นทุนไว้ไงจวบน้อง เป็นไงที่เสี่ยวเฮาเป็นคือนั่งคู่เดียวกันนะ ทีมงานปราโมท <laughs> ติดก้อยมาพูดผมทีมงานผมอยู่บนพี่น้องผมบนนู่นกระท่อมน้อยผมบ่ไปได้บนขี้ต้ม
ว่ามั่วเลย มั่วเลย
<laughs> โอ้ยแต่ว่าหล่อว่ะ เอาทายงัวก็จะให้มันใหญ่มันเครียดเนาะทายไป ใส่ละคือนั่งโกโซอยู่ผู้เฒ่าใส่งัวใส่ นี่ป่ะ โอ้ยหมานคักว่ะ <coughs> ผู้เมียใหญ่เลยเดี๋ยวเบิ่งตัวหนึ่งก่อนเบิ่งลูกกระทบก่อน
คือเอาไว้ก่อน
เบิ่งลูกกระทบก่อน
ครับงัวกระทบลูก
แน่คือเชือกขึ้นลามแวงสันเป็นอย่างมันดื้อบ่
มันตื่นแล้วก็ย่านมันขาดเลยใส่ไว้
บ่มันเอามารถแล้วมันล่มแล้วมันตื่นยานขาดกั้นไว้ก่อน
มันล่ม มันล่มก็เลยเอากั้นไว้ก่อน
ฮะ
กันไว้ก่อนก็กลัวมันหลุดมือ
กั้นไว้ก่อน
ถ้าหลุดไปจับบ่ได้เลย
โอ้ให้ลูกมันอยู่ใส่
บ่มี
ลูกบ่มีครับ
งัวสาวใหญ่
ลายไปไหนลายไปไหน
25,000
อ่านเนื้อเนาะ
ครับ
มาผิดมือ
มาผิดมือ
คุณยึดดอกตะเกียอยู่
แต่ว่าเดี๋ยววันที่4น้ำด่านเปิดอะไร
แม่นบ่
ด่าน
เปิดเทพบ่หัวหน้า
เปิดแท้ครับเปิดแท้แล้วมันสิมาบ่บ่ฮู้
แต่ก็จะมาบ่มาเลยเวียดนาม
วันที่สี่
เพราะว่าของมันในสต็อกอยู่ด่านมุกดาหารด่านไอ้
เฮ้อหัวหน้า
มันหลายเนาะ
นครพนมยังหลายอยู่
เฮ้อเสีย
มันหลายของเขา
ครับ
เขาจะเปิดวันที่สี่
หลาย
ครับผม
ครับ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 
ประกาศแล้วครับ
เวียดเขาจะบ่มาเลยเขาต้องระบายของเขาออกก่อน
ด่านลาว
บ่ยาย เวียดที่เขามาแล้วบ่
ต้องโชคดีเด้อ
โชคดี
โอ้บ่ทันเปิด
ครับ
ครับโชคดีบ่ครับ
วันที่ 4 พุ่นว่า
ครับโชคดี YouTube Thailand
ต้อง โชคดีนะครับดูแล
ผมเห็นบ่จ้า
ผมไปไกลไปหรอกมีเมียให้ต้องทายอยู่แถวๆนี้สมปอยหน่อยล่ะ
อยู่ใกล้ๆนี่แหละว่าติ
แม่นสมปอยน้อยยโสยังใกล้แห้ง
ครับ
แม่น
แต่มื้ออื่นนี่วันมื้อวันอังคารนี่
ยาโส
ยโสไปอยู่เด้อพี่น้องครับวันหยุดมื้อ
ยโส
บอกกันยโสเด้อครับเด้อ
เขาเริ่มเขามื้อนี้แหละครับตอนบ่าย
ครับผมมาต่อกระทักเด้อ
ครับ
ยโสจะมีคนไทยอยู่มีพี่ผมแล้วก็อาจารย์
ผมสิให้เพิ่
เสีย
สมหวัง
นขนงัวไปให้ครับ
ร้อยนี่เขาซื้อบ่ยาโสนี่
โชค
แต่ว่าเจ้าจะเฝ้าเอาไว้
แม่นติ
ให้เพิ่นขนงัวมา
เอา
มัน
อยู่คอก
ไว้ก่อน
บ่ทันเปิดด่าน
มันสิแก่กลับมาคืน
มันบ่ทันเปิดด่าน
ครับ
หลายไปไหนเอาขาย
ผมอยาก20,000กว่าครับ
20,000กว่า
ครับ มันบ่เป็นหยังดอก
โอ้ย
ผมจับไปอยู่
สายเนื้อ20,000กว่า หูกระทบสายหูกระทบเนาะ
ครับ
แต่เห็นเสือกันยาวนี่ข่อยก็ย้านอยู่เด้ล่ะ
ครับ แต่ว่ามันก็บ่เป็นหยังเลยล่ะ
ครับยุ่งคือเดียวกันแต่กันไว้อย่ามันหลุดมือ
20,000เท่าใดอาจจะเข้า
20,000ห้อง23,000
23ห้องไว้หม่องขายกันประมาณ20,000โผล่ขึ้นมาหน่อยนึง
ครับผม
แม่นแม่นแม่น
โผล่ขึ้นมาให้พี่น้องให้กำไรหน่อยแน่แต่ว่ามื้ออื่นจะเอาไปไหนเอาไปแล้วเจ้าเจ็บขี้ไง
ครับ ครับ
ก็ไปเก็บกิ่งแล้วมื้ออื่นว่าเวียดนามบ่เข้า
บ่ไปดอก
อย่าไปบ่ มันก็สิเข้ามาด่านเปิดนี่นะมันต้องไปเคลียร์ของเก่ามันก่อน
ครับ
แม่น
ของเก่ามันยังค้างอยู่
ครับครับ
ตัวตายก็ตายตัวอยู่ก็อยู่ <laughs> จ่อยหมดแล้ว
จอยไว้แล้วเนาะ
จ่อยหมดแล้ว
เอาไว้ตั้งเป็นเดือนแล้วเนาะ
เดือนกว่าเลยเว้ย
เดือนกว่าคนเรียนก็ตายแล้ว
โอ้ยมัน โตที่มันกินหัวหารที่มันสิตายก่อน เพราะว่ามัน
มันบ่มีกิน
บ่มีกินบัดทีนี้มันบ่กินหญ้าเด้ งัวขุนมันบ่กินหญ้าเนาะ พี่น้องอ้วนต้นตลาดอ้วนเด้บัดทีนี้บ่มากินจ่อยแวบลงแวบลงบัดทีนี้
บ่ได้เลย
เอา
ตัวนี้ก็บ่ได้เลย
ก็บอกพี่น้องฟังแบบความสัตย์ล่ะพี่น้องบ่ได้ตัวตำตัวหยังได สีได้ลายอะไรไปเนี่ยเฮ้ย
ค่าสอง
สีลายอะไรไปไหนตอนนี้สายเหนื่อย ขายแล้วพอ
บ่
เอาหลายปานใดพอ
ห้องมือน้อยๆนึงดอกคนบ่ต่อเออ
หมื่นน้อยๆบ่มีคนต่อเลยเนาะโอ้ย
บ่
ห้องหมื่นน้อยๆก็ยังมีคนเอาพี่น้องมื้อนี้ ห้องหมื่นน้อยๆก็ยังมีคนเอา มีตัวเดียวเท่านี้บ่
เออ
มีเบอร์บ่ บ่มีเบอร์เนาะ
บ่
หมื่นเท่าใดเอาไปปลายมันเท่าใด
13,000
น่ะเห็นบ่พี่น้องงัว13,000
เบิ่งเอา ยังมีคนต่ออีก
เป็นอะไรเอคือเลี้ยงคักแท้มันสีหลอกแน่นเฮ้ย <laughs> เอกันตะลม เอา ฟังนี่ผมบ่เข้าไว้ได้พี่น้องเพราะว่ามันเป็นงัวผู้น้อย ร้อยละประมาณ 6,000 7,000 นี่แหละบ่เกิน 7,000 บักใหญ่ๆแน่นั่นเต็มอยู่นั่นไปขอบคุณหลายพี่น้องครับที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์โชคดีนิดนึงมื้ออื่นครับผมว่างผมสิเข้าไปตลาดยโสธรเสียงวางแต่ไปอยู่ดอกพี่น้องแต่มื้อนี้ต้องไปเบิ่งน้ำท่วมนาก่อนเขาว่าน้ำท่วมนาอยู่บ้านตรงไส้ น้ำจะได้จังมากเขาว่ามาเมื่อคืนไปยังเลยพ่อได้บ่ ใส่
ขายละตัวนี้
หลายปานใดพอ
ขาย17,500แม่ลูก
โอ้ตัวแม่เนาะ
ยังแม่สาว
ของ ใหญ่เนาะ
แม่สาวพูด
ใส่ตัวใดสาวตัวใด
แม่สาวงาม
<coughs> ใส่มีอีกบ่
นี่แม่งาม
หลายปานใด
12,000
ของพอเทียบเด้อ12,000เอาเบอร์มาก่อนพ่อท่อแล้ว 0
098
098
424
424
59
เอาอีนี่มันคือเรียกกูเฉยเลย มันเคยเห็นกล้องบ่ งัวมันเลียพี่น้องครับ เอางัวมันจะออกกล้องตัวนี้เพิ่น ไป เรียบร้อยครับผมไปเจอกันด้านหน้าพ่อสวัสดีขอบคุณมากพ่อเจอกันแล้วผมไปเฮ็ดงานก่อน ก็ตอนนี้ก็มื้อนี้ วันที่1เอ้ยวันที่2ก็ยังบ่มีงัวเข้าคอกเด้พี่น้องเพราะก็ต้องรอให้ เขาเปิดด่านนี่เต็ม 100% ก่อนก็บ่มีครับผมก็บ่เป็นหยังพี่น้องครับอดทนรอนิดนึง คันผู้ใดอดบ่ได้ก็ขายทิ้งเด้อพี่น้องอย่าเอาไว้เด้ <laughs> ขายออกเลย แล้วก็ตั้งหลักใหม่ก่อน ของเก่าเขายังเหลือหลายอยู่ด่านไอ้ ด่านมุกดาหารกับด่านนครพนมเห็นว่าจั่งซั้นใด ครับ ไปพี่น้องครับ เดี๋ยวผมจะไปเบิ่งที่หน้ามันก่อนเด้อเพราะว่าน้ำท่วมหน้าผมบ่ทัน เฮ้ย มันเป็นแนวนี้เนาะว่านเข้าไว้แล้วก็น้ำมาเขาว่าท่าน หมดแล้วพี่น้องครับมื้อนี้7 โมงกว่าแล้วเดี๋ยวสิ ถ้าบ้านก็ได้ขายเฉพาะงัวน้อยๆกัน ร้อยน้อยๆงัวเนื้อก็บ่ได้ขายอุ๊ย ไป
เดี๋ยวมันไปอยู่มาซื้อถึงว่าหน่อย
นี่เขาซื้องัวโค้งกันใช่บ่โค้ง แม่โค้งตัวละ 6,000 7,000 ประมาณนี้ครับงัวโค้งนี่เขาซื้อ นี่ตัวนี้รถตัวนี้ของ เครื่องในบ่เอ้ย ทีมงานเครื่องในบ่แม่นบ่เพิ่นซื้องัวโค้งทรงเขียงมื้อนี้ ครับร้อยนี่ก็ประมาณบ่เกินหมื่นเอ้ยหมื่นนิดๆน่ะมันใหญ่น่ะตัวเลนี่ประมาณหมื่นบ่เกินหมื่นบ่ให้เต็มที่บ่เกิน12,000ไป เจอกัน วันมื้ออื่นวันไอ้ อังคารเดี๋ยวสิไปถ่ายอยู่พี่น้องครับ ทีมงานเพชรบุรีก็บ่ได้มาเด้มื้อนี้พี่น้องเบิ่งล่ะ คอก็ว่างๆ ปกติรถ10ล้อมันสิเต็มนี่ก็งัวโค้ง <coughs> โค้งนี่หลายปานใดนี่หลายปานใดโค้งนี่
9,000 กว่าครับ
นานบ่ถึงฮอดหมื่น
โอ้ใหญ่ซ้ำสร้างบ่พอหมื่น
บ่ถึงฮอดหมื่นเห็นบ่ผมฟันธงเลยเห็นบ่ เบิ่งเอาเบิ่งเอา เออ